ไม่เคยหมายตาต้องใจชายใดมาก่อน พอมาพบขวัญฟ้า ดูสิ คิดถึงแต่ขวัญฟ้า หญิงนึกรักขวัญฟ้าเหลือเกิน
สุนทรี
ไม่รู้ว่าเสด็จพ่อ
สุนทรีลูก
เฮ้ย
รับลูกรับ
ตายแล้ว
โอ้ ย
โอ๊ยโอ๊ย
อีหนู ไอ้ โอ้ย
โอ้โห
ตายแล้ว ตัวหน่อยนึงมันหนักอะไรมาวะ ฮะ เนี่ย
เด็ดพ่อ
ตัวแค่นี้หนักอะไรมาว้าย โอ้ย
เด็ดพ่อ
อีหนู นี่
อะไรเพคะ
พ่อพาใครมามาดูสิมาดูสิเร็ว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 
ไหนดู ตายแล้ว
เป็นไงถูกใจหน่อยเพราะฉะนั้นหมดหน้าที่ของพ่อพ่อขอตัวละ
เดี๋ยว
อะไรนะลูก
เด็ดพ่อ คือหม่อมฉันน่ะไม่เคยเลยอ่ะ
ไม่เคยเลย
ใช่
องค์หญิงไหมคะ ถ้าองค์หญิงทำไม่เป็นหม่อมฉันทำแทนให้ไหมเพคะ
นี่ให้นางข้าหลวงทำให้ดูมา
ไม่อ่ะ
นี่ระดับปริญญาโทเลยนะ
เด็ดพ่อ
พ่อเชื่อนะผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันให้ธรรมชาติมันพาเราไป
ขอบพระทัยเพคะ
เกิดอะไรขึ้นเราเรียกพ่อดังๆเดี๋ยวพ่อมาช่วย
เพคะเสด็จพ่อ
ขอให้มีความสุขมากนะลูกนะ
เพคะ
ระวังตกบันไดด้วยนะลูก <laughs>
เดี๋ยวสิ
ไปเร็วไปนางข้าหลวง
เด็ดพ่อนี่รู้ใจลูกหญิงจริงๆเลย ดู ตายแล้ว อุตส่าห์ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนมารอเลยนะเนี่ย เดี๋ยว ขวัญฟ้า เดี๋ยวสิ โอ้ย แหม ยิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งหล่อ ถูกใจหญิงเหลือเกิน แล้วก็ ตายแล้วจะต้องทำยังไงเนี่ย ไม่เคยมีผัวซะด้วย นอนก่อนนะจ๊ะ นอนสิจ๊ะ อุ๊ย ลำพังแบกตัวเองก็ลำบากพอแล้ว จะต้องมาแบกเธออีกนะ โอ๊ย ตายแล้ว ขวัญฟ้าเนี่ยรู้ใจหญิงจังเลย เด็ดพ่อก็เหมือนกัน รู้ว่าวันนี้ เป็นวันเกิดหญิงสร้อยสุนทรี ดูสิ พกเทียนมาดุนมาเยอะเลย ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเชิญทุกคน มาเป่าเค้ก Happy Birthday สร้อยสุนทรีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มโหรีหยุดค่ะ จะเริ่มเป่าเค้กแล้วนะคะ เตี้ยวหยุดบรรเลงจะเป่าเค้ก จะเริ่มแล้วนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. เป่าเลยนะ โอ้โห กล้ามเป็นมัดๆเลยอ่ะ ขวัญฟ้าจ๋า ตั้งแต่หญิงเกิดมา หญิงไม่เคยมีใจให้ชายใดเลย หญิงรักขวัญฟ้าตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ถ้าอย่างนั้น มาเป็นคู่ครองของหญิงสร้อยสุนทรีนะจ๊ะ อยากจะได้อะไร หญิงจะหามาให้ทุกอย่างเลย ขวัญฟ้า มันติดพุง
กินพื้นที่ยัง
หญิงรักขวัญฟ้านะ
จะตกเตียง
โอ้
ไม่ถึงอ่ะ กอดก็อย่างเดียวก็ได้ เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์แบบบลูทูธ แค่มองตาก็ท้องแล้ว หญิงรักขวัญฟ้านะจ๊ะ ขวัญฟ้าจ๋า
สร้อยสุนทรีเธอมีความสุข
ระวัง ระวังพี่บิ๊กไปมองคนอื่นนะ
นอนเตียงขนาดนี้เหมือนนอนกันอยู่3 คนครับท่านผู้ชม
พี่อาวัน
ยาเริ่มอ่อนฤทธิ์ลง
พี่อาวัน ขวัญฟ้าปวดหัวจังเลยพี่
ขวัญฟ้าเริ่มรู้สึกตัว
โอ้ย พี่อาวัน ทำไมขวัญฟ้าเวียนหัวขนาดนี้เนี่ยพี่ พี่อาวัน พี่อาวัน
เหมือนมีอะไรมาโอบกอดร่างเขาอยู่
ที่นี่
พอลืมตามาเห็น ถึงกับตกใจ
องค์หญิง องค์หญิง นี่มันอะไรเนี่ยพี่ค่ะ
เสียงอะไรเนี่ย ฮะ สุนทรี
หวังจะรีบกลับ
สุนทรีลูก
ตายแล้วเสียหายหมดแล้ว
ฮะ วันฟ้า
ตายแล้
อะไรเนี่ย
ว
สุนทรี
เด็ดพ่อ
เฮ้ยทำไมนอนเป็นขนุนอย่างนี้วะ ฮะ
หม่อมฉันลุกไม่ขึ้น
โอ้
เดี๋ยว
อีหนู เกิดเรื่องอะไรขึ้นฮะ
เสด็จพ่อ
หมายความว่าอย่างไร
ตายแล้วลูกหญิงเสียหายหมดแล้วพี่คะ
ขวัญฟ้ามาทำอะไรที่นี่
ก็ขวัญฟ้าน่ะสิพี่คะ
ทำไมลูก
เมาเข้ามาในตำหนัก มาลวนลามลูกหญิงมาขืนใจลูกหญิงพี่คะเสด็จพ่อ
ขวัญฟ้า
ไม่ใช่นะพี่ยะค่ะ
ตายแล้ว
เจ้ากล้าทำเรื่องเช่นนี้ได้ยังไง
กระหม่อมฉันไม่ทำเรื่องแบบนั้นแน่นอนพี่ยะค่ะเชียงของ
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
กระหม่อมฉันจำได้เมื่อคืนนี้
ตายแล้ว
กระหม่อมฉันทูลลาพระองค์กลับบ้าน แต่ว่า อยู่ดีๆกระหม่อมฉันมาอยู่ที่ในตำหนักนี้ได้ยังไงกระหม่อมฉันไม่รู้จริงๆพี่ยะค่ะ
ถึงอย่างไรก็ตาม ลูกสาวเราเป็นฝ่ายเสียหาย
กระหม่อมฉันสาบานได้นะพี่ยะค่ะ
เรื่องนี้จะต้องรับผิดชอบ
ใช่
โดยการที่เจ้า ต้องแต่งงานกับลูกสาวเรา
แต่งงาน
ใช่
ขอเดชะ กระหม่อมฉันไม่สามารถแต่งงานได้พี่ยะค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่ากระหม่อมฉันมีเมียแล้วพี่ยะค่ะ
ฮะ
มีเมียแล้ว
มีเมียแล้ว ไม่เอานะลูกเนาะ
มีเมียแล้วหนูก็จะเอา
เฮ้ย
อ่ะ
ไม่เอา
หนูอยากได้อยากได้อยากได้อ่ะ
โอ้โหแค่นี้ไม่พออีกหรือไงฮะไม่เอาเร็ว
เด็กพ่อลูกหญิงอยากได้อ่ะ
เอา เดี๋ยวพ่อจัดการให้ ขวัญฟ้า ฉันเข้าใจดีนะ คนรูปร่างหน้าตาดีมีฝีมือ ย่อมเป็นที่หมายปองของผู้หญิงเป็นธรรมดา แต่สิ่งที่ฉันอยากรู้มากที่สุด ผู้หญิงที่โชคดีคนนั้นเขาเป็นใครกัน
เมียของกระหม่อมฉันเดิมมีชื่อว่านวลจันทร์พะยะค่ะเป็นเฉลยอยู่ที่แผ่นดินเชียงของนี่แหละพะยะค่ะ
เป็นนางเฉลย
ใช่พะยะค่ะ
<laughs> อ้าว เมื่อฉันรู้แล้วก็ดี เพราะฉะนั้น ฉันจะสั่งให้ทหารของฉัน ปลดปล่อยเมียของขวัญฟ้า ให้หลุดพ้นจากการเป็นเฉลย
นวล
ข้อสำคัญที่สุด ฉันจะพระราชทานแก้วแหวนเงินทอง เมียเจ้าอยากได้สักเท่าไหร่ ฉันให้ได้ ตามที่ใจต้องการ
เป็นความจริงเหรอพะยะค่ะ เป็นพระมหากรุณาล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่องค์เชียงของรักและเมตตาครอบครัวของกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉัน จะรีบนำข่าวดีไปบอกให้เมียกระหม่อมฉันได้รู้เดี๋ยวนี้เลยเหรอพะยะค่ะกระหม่อมฉันทูลลาพะยะค่ะเชียงของ
ช้าก่อนขวัญฟ้า
นวล
ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเจ้า แต่งงานกับลูกสาวเราเท่านั้น
ขอบพระทัยเพคะ
ขอเดชะพระยาค่ะเชียงของ ชีวิตนี้ของกระหม่อมฉันขวัญฟ้า ถึงแม้ว่า จะต้องลำบาก ไม่สุขสบายเหมือนคนอื่น แต่กระหม่อมฉันก็มีความสุขพะยะค่ะถ้ากระหม่อมฉันได้ใช้ชีวิต อยู่กับเมียอยู่กับลูกของกระหม่อมฉัน อยู่กับพี่ชายของกระหม่อมฉัน เพียงแค่นี้ชีวิตนี้กระหม่อมฉัน ก็ไม่ขออะไรไปมากกว่านี้แล้วล่ะพะยะค่ะ แต่ถ้าหากแม้ว่าวันนี้กระหม่อมฉันต้องมาตัดช่องน้อยเฉพาะตัว เพื่อความสุขสบาย และต้องทิ้งทุกคน กระหม่อมฉัน ขอลาออก จากการเป็นแม่ทัพพะยะค่ะ กระหม่อมฉันทูลลาพะยะค่ะ
ไอ้เท้าคำลือ
ไว้อยู่ค่ะ
เล็งไปตัดหัวอีนวลจันทร์และนำมาถวายกูเดี๋ยวนี้
ช้าก่อนพะยะค่ะโอเชของ กระหม่อมฉันยอมแล้วพะยะค่ะ
ยอมแล้วเสด็จพ่อ
ขอให้มีความสุขมากๆนะลูกนะ
ขอพระทัยไหมคะ
เพราะฉะนั้น วันรุ่งพรุ่งนี้เตรียมตัว ข้าจะจัดงานอภิเษกสมรส ระหว่างเจ้าและสร้อยสุนทรี
องค์เชียงของ
สิ้นคำดำรัสพระองค์ก็เดินจาก
ไว้ชีวิตเมียไว้ชีวิตลูกของกระหม่อมฉันด้วยพะยะค่ะ กระหม่อมฉันยอมแล้วกระหม่อมฉันยอมแล้วพะยะค่ะ
สมใจแล้ว ไม่ต้องร้องนะจ๊ะขวัญฟ้า
เราคิดขัดขืน เขายืนคำขาด
จะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว
เราก็ไม่อาจ โต้แย้ง พิกลพิเรน เล่นของแรง เขาใช้ไม้แข็ง ค่าเข็น
ขวัญฟ้า ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ มาอยู่กับหญิงสร้อยสุนทรี
นวล
เธออยากจะได้อะไร สร้อยสุนทรีจะหาให้เธอทุกอย่าง ขอเพียงแค่เธอรักฉัน แค่นี้นะฉันก็มีความสุขแล้วนะจ๊ะ ตายแล้ว พี่ มนมองน้องต้องเป็นเมียจะให้ครอเคลียแนบข้าง ถึงเช้าเย็น ไม่เว้นวาง อย่าเหินห่างต้องเห็น
หัวใจรันจวนนึกถึงวันเจ้า
ไม่ต้องร้องนะ
คิดถึง เมียเรา และลูก
ตื่นเต้นจังเลย
หัวเสียงประสาท ตัดขาดสุข
ไม่ต้องร้อง
เมียคงเป็นทุกข์ ไม่เว้น
รักเมียมาก
พี่เหมือนชาย ใจชั่ว รับบท เป็นผัว จำเป็น
ขวัญฟ้า ฉันมีความสุขที่สุดเลย ขวัญฟ้าจ๋า หันมาทางนี้จ้า
พี่ขอโทษนะนวล พี่จะไม่ยอมพี่นวลกับลูก ต้องมาตกเป็นอันตรายเพราะพี่ พี่คงไม่ได้กลับไปหานวลกับลูกแล้วนะนวล พี่ขอโทษนะนวล พี่ขอโทษนวล
ขวัญฟ้าจ๋า หญิงพร้อมนะจ๊ะขวัญฟ้า หันมาทางนี้หน่อยสิจ๊ะ หญิงพร้อมแล้วนะ จะอุ้มท่าไหนดี จะไปรอดไหม เร็วเร็วเร็ว เร็ว ขวัญฟ้า
หันกลับ
แหม
แล้วเดินจากไป
ทำเป็นขี้อายไปได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปบริการถึงที่ <coughs> ขวัญฟ้าจ๋า
สิ่ง